ปาตะ
ปาร์คเนี่ยผมไลฟ์สดผมก็
ปาตะ
ร้องร้องทุกช็อตอะ
พอเวลามันทิ้งใบแล้วใบมาซ้อนกันใต้คอมาโหนะ
นะ อ๋อ
คือเหมือนว่าถ่ายไปซีดไปเลยอ่ะ
ครับ
ไลฟ์สดอะผม
ดูดีๆมันรู้
สวยมาก
ไม่หมด
เพอร์เฟก มาก แข้งขานี่แบบโอ้นะฮะมาครบเลย นะ
แมวอะเราว่าดูที่มันดีๆหน่อยสิ
ตอนนั้นเจอหนึ่งเดือนเนาะอยู่งานตอนเจดีนะ
อืม ยังดูล้ำแหลมเท่าไหร่เลย
พอจะมาอีกนะมาอีก
ดูดีจังแต่ก็ไม่เท่าตอนนี้
อายุครบสามเดือนมาอีกสองเดือนสามเดือนนี่แบบโอ้ครับนะอายุแค่สามเดือนตอนนี้นะดูแข้งขาสิ
สองเดือน
ยังกับ Brahman
โอ้โหโต
หัดไว้กัน หัดไว้ก่อนนะ
โอ้โห
อนาคตนะพ่อพันธุ์ นักกีฬา ลองมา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 ถ่ายมุมนี้หน่อยในสวยมากเลยอยู่ในคอกเนี่ย สวยมากหน้าปกได้เลยนะนี่มันมันอยู่มุมอย่างเงี้ยสวยจริง
มุมมันดี
มุมมันดีมากเลย ภาพคมมากเลยถ้าถ่ายอยู่ในเนาะ ถ้าอยู่ในคอกนี่สุดยอดมาก
เจ้า ปู่เจ้ารักมันจะเป็นอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้หมอก๊อฟ ปล่อยไว้แล้วจะทำอะไรกันนะ
เด็กกระจายเขา
โอ้โหนี่โทรหาผมเลยนะเจดอนนี่ผมเองนะ
ใคร
ไอ้ใครวะไอ้ก๊อฟอ่ะบอกผมไปหาเบอร์มาจากป้ายโปสเตอร์คุณนี่นะในเฟซอ่ะ
เด็กกระจาย
แม่ ร้ายมาก
เดี๋ยวไปแก้เหงาเดี๋ยวก็โทรมา
ก็ไม้ไม้
คุยนู่นนี่คุยนี่เดี๋ยว
ไว้เกามันแค่เราที่เกียจเข้ามาเกาไว้ไก่
เติม เติมตังค์ให้สามสิบบาท
แล้วก็ตีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน โอ้ย
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
อยู่ได้ทั้งวัน
นี่หันหน้ามางี้สิลูก
เจอวัวงามนี้อยู่ได้ทั้งวัน
หันมานี่หันมานี่หนู
หน่อยนี่ด้วย
มีวัวงามที่ไหนเราจะตาม ไปดู
ตามกระแสลูกค้า
ทางนี้ เอ้ยจะขึ้นอย่างเดียวเลยเราน่ะ มันอะไรเนี่ยฮะ ยังไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลา เฮ้ย อันนี้เนี่ย อันนี้จะเล่นอย่างเดียวเลยวันนี้
ต่ำ
อันนี้มา นี่มันนี่ตามมานี่
ชอบสาวๆเห็นสาวๆไม่ได้เลย
อันนี้ตามมาตามมา ตามมานี่เลยเชือกผูกให้
โอ้ ติดพี่ดอนเจ้าของ
นี่ กลางคืนว่าเปิดว่าก็เล่นอยู่เนี่ยสองคน พักเนี่ยจัดผ้าเลยด้วย
มียอดจองน้ำเชื้อพี่เนี่ยนะ แน่นอนจริง
<laughs>
พิตตี้แห่จะใส่
เออใช่
เอาดีๆลูกดีๆ
นี่ พี่ดอนกำลังจัดท่า
นี่พิตตี้ยอมเป็นหมันไปอีกสองปีอ่ะ
ดี
ไม่บัตรแล้วอาจารย์เขาว่าผมจะสมสามสิบเดือน ไอ้นี่ก็ยี่สิบสองเดือน ขึ้นหัวแล้ว
ยกขาหน่อยสิลูกทางนี้หน่อยทางนี้ด้วย
อ่า
ผสมอายุหน่อย
ใส่ใส่ไอ้แดงบารมีไปเล่นๆก่อนตัวกินไม่กินก็ทั้งมัน
อ่าตัวท่านี้
เออ งานเพชรแท้
สุดยอดอีหลีครับ นะฮะ
ทิ้งใบด้วยลูกเออ
ทิ้งใบมาลูกมาสวย
เข้าไปไปชอบนี้ครับ
หายใจแรงเลยว่ามึง ฮะดอน
ๆอ่าตัว
หายใจแรงเลย
ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ไปแหงเงี้ยไม่ได้เลย เฮ้ยดูดีๆยกคอด้วย
อ่าตัว
ทิ้งใบด้วยสิ